อุบัติเหตุซ้ำซากบนถนนพระราม2เมื่อคืนนี้นะครับที่ตัว เครนที่เอาไว้ยกแท่นปูนมันถล่มลงมาพร้อมๆกันเนี่ยอาจจะเป็นเพราะการรับน้ำหนักไม่ไหวคือมียืนยันตลอดทั้งวันเนี่ยผู้เสียชีวิตเนี่ยคือ6นะ
ค่ะ
ในจังหวะที่คนงานกำลังทำงานอยู่ไม่ต่ำกว่าเกือบ40 คน แต่ปรากฏล่าสุดที่เจ้าหน้าที่ก็พยายามเร่งค้นหาเนื่องจากมีผู้สูญหายอีก2 มีรายงานล่าสุดเข้ามาจากผู้สื่อข่าวพบเพิ่มอีก1 ฉะนั้นก็แปลว่าผู้เสียชีวิตเป็น
อุ๊ย ค่ะ อืม เป็น 7 แล้วสิ
7 ยังสูญหายอีก
ค่ะ
1 ที่อาจจะติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังเนี่ยนะครับติดตามความคืบหน้ากับคุณทิติชยาศรีดอกคำครับผู้สื่อข่าวของ
อืม
Nation TV รายงานสดเข้ามาครับเชิญครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่นะคะพยายามที่จะเร่งช่วยเหลือร่างผู้เสียชีวิตที่ติดอยู่ในซากที่ถล่มลงมานะคะซึ่งเมื่อช่วงหัวค่ำนี้ค่ะได้มีการนำร่างผู้เสียชีวิตออกไปแล้ว1รายค่ะและยังเหลืออีก1รายที่อยู่ด้านใน โดยเรายังคงติดตามความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับกรณีเครนนะคะที่ใช้ในการสร้างทางยกระดับบริเวณถนนพระราม2ที่ถล่มลงมาเมื่อช่วงประมาณตี 4ที่ผ่านมาค่ะเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต6รายและผู้บาดเจ็บ9รายนะคะ โดยตั้งแต่ช่วงเช้านะจนถึงช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ได้มีการช่วยเหลือ ร่างของผู้เสียชีวิตนะคะออกมาได้แล้ว4รายและเมื่อสักครู่นี้นะคะได้ช่วยเหลือออกมาอีก1รายค่ะรวมเป็น5รายนะคะดังนั้นจะเหลือผู้เสียชีวิตที่ติดอยู่ภายในซากที่ถล่มลงมาอีก1รายนั่นเองนะคะซึ่งภายหลังจากที่เจ้าหน้าที่นะคะได้มีการไปสำรวจแล้วเนี่ย segment นะคะหรือว่าจำนวนคอนกรีตที่ตกลงมาเนี่ยมีจำนวนประมาณ 10-11 ก้อนด้วยกันซึ่งตกมาเป็นแนวขวางกับถนนนะคะทำให้ไม่สามารถประเมินได้ว่าผู้เสียชีวิตอีก1รายนะคะที่ติดอยู่ภายในนั้นติดอยู่ในส่วนไหนค่ะซึ่งเมื่อสักครู่นี้ผู้สื่อข่าวของเราได้เดิน ไปดูที่บริเวณเลียบทางข้างในนะคะซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเคนตัวสีเหลืองที่ท่านผู้ชมเห็นณขณะนี้นะคะต้องบอกว่าภายในนั้นนะคะทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งช่วยเหลือเลยเมื่อกี้นี้เห็นมีการนำไฟส่องสว่างเข้าไปด้วยค่ะซึ่งเครนตัวนี้นะคะได้มีการนำแผ่นเหล็กนะคะซึ่งใช้ในการรอง segment หรือแท่งซีเมนต์ที่ใช้ในการสร้างถนนเนี่ยแหละค่ะมาวางเป็นระนาบนะคะเพื่อที่จะใช้ในการหลังจากนั้นนะคะจะทำการยก segment หรือซีเมนต์ตัวที่สร้างถนนเนี่ยค่ะขึ้นไปบนแท่นเหล็กนะคะเพื่อที่จะพยายามยกออกทีละก้อนทีละก้อนนะคะเพื่อที่จะค้นหาร่างของผู้เสียชีวิตอีก1รายนะคะโดยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะทางท่าน นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะได้เดินทางเข้ามานะคะเพื่อตรวจสอบนะคะดูความคืบหน้าในการค้นหาร่างของผู้เสียชีวิตค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าท่านก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่า หลังจากเกิดเหตุนั้นตนได้มีการรับฟังความเห็นจากประชาชนจากหลายคนนะซึ่งหลายคนก็สะท้อนมาว่า เวลาขับรถนะคะภายในเส้นนี้เนี่ยรู้สึกค่อนข้างรู้สึกหวาดเสียวค่ะซึ่งตนเองก็บอกว่าจึงได้มีมาตรการนะคะเท่าที่เห็นที่ผ่านมาก็ให้ผู้รับเหมานั้นนะคะทำงานแค่ช่วงกลางคืนเท่านั้นนะคะเพื่อที่แล้วก็ ในบริเวณดังกล่าวเนี่ยยังเป็นพื้นที่ปิดนะคะทำให้ประชาชนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบค่ะแต่จากเหตุการณ์ครั้งนี้ตนเองก็รู้สึกเสียใจนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทำให้มีคนงานเสียชีวิตมากถึง6รายนั่นเองเพราะว่าทุกชีวิตมีคุณค่าค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วผมก็มีรับฟังจากพี่น้องประชาชนหลายหลายท่านนะครับบอก ขับเข้ามาบนเส้นนี้มันหวาดผวาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงได้มาตรการที่ผมเบื้องต้นแล้วคือเราให้ทำเฉพาะกลางคืนแล้วท่านจะเห็นว่ามันอยู่ในพื้นที่ที่พื้นที่ปิดนะครับเพราะฉะนั้น เกิดอุบัติท่านจะเห็นว่าแทบทุกครั้งจะเป็นเรื่องของ คนงานของ บริษัทรับเหมาเองแต่เราก็เสียใจนะครับที่เพราะชีวิตของทุกคนมีคุณค่านะครับแต่สำหรับประชาชนที่สัญจรทั่วไป ในเมื่อเป็นพื้นที่ปิดโอกาสที่จะกระทบกับเขา
จะเห็นได้ว่าการค้นหาในครั้งนี้นะคะเป็นการร่วมมือจากทุกฝ่ายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟส่องสว่างที่เห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นมาจากกู้ภัยนะคะที่ช่วยนำรถไฟส่องสว่างนะคะเข้ามายังพื้นที่นอกจากนี้นะคะถ้ามองเข้าไปด้านในก็จะมีทั้งปภ.นะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธินะคะมาช่วยสแตนบายอยู่ที่บริเวณด้านในด้วยซึ่งเมื่อกี้นี้นะคะเราก็เห็นกับทางด้านสภาวิศวกรนะคะก็ยังช่วยกันอยู่ในพื้นที่นะคะเพื่อที่จะให้คำปรึกษานะคะกับผู้ที่ปฏิบัติงานด้านในค่ะซึ่งถ้าซูมเข้าไปลึกๆเลยนะคะผ่าน segment ตัวก้อนซีเมนต์ตรงนั้นไปนะคะจะเห็นเจ้าหน้าที่เนี่ยประมาณ 20-30 รายเลยนะคะพยายามช่วยกันนะคะเพื่อที่จะนำแท่งเหล็กนะคะมาขน segment นั่นออกไปซึ่งภารกิจในวันนี้นะคะที่สำคัญเลยนะคะก็คือการนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาให้ได้นะคะส่วนพรุ่งนี้นั้นจะเป็นในเรื่องของการวางแผนค่ะเพื่อที่จะนำโครงเหล็กที่ติดอยู่ด้านหลังเนี่ยลงมานั่นเองนะคะและนี่คือบรรยากาศความคืบหน้าทั้งหมดนะคะของการค้นหาร่างของผู้เสียชีวิตในวันนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณทิติชยาครับ
ใช่ค่ะ ณ ตอนนี้นะคะคือเสียชีวิต 8 แล้วก็ใน 8 เนี้ยมี 1 ที่ติดอยู่ในนั้น ส่วนที่เหลือที่มีบาดเจ็บก็อยู่โรงพยาบาลเรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมคนที่จะพอเล่าเหตุการณ์ได้เนี่ยเขาเป็นช่างคือเขาก็เป็นหัวหน้าช่างเขาก็เล่าให้ฟังนะคะ ส่วนตัวเขาก็ไม่มั่นใจหรอกแต่เขาก็คาดการณ์ว่ามันรับน้ำหนักมากเกินไปหรือเปล่านะคะ คือเจ้าตัวยกแผ่นปูนเนี่ยหรือว่า launching truss นี้นะคะ มันพังถล่มลงมา คุณศักดิ์ที่เขาเป็นหัวหน้าคนงานค่ะเขาบอกว่าตอนเกิดเหตุอ่ะมันไม่ได้มีสไลด์ดินอะไรทั้งนั้นนะ ตัวโครงสร้างอะไรไม่มีนะคะ อยู่ดีๆก็เป็นเสียงดังเลยคุณผู้ชม เสียงดังเกิดขึ้นในที่เกิดเหตุ จากนั้นตัวยกแผ่นปูนก็พังถล่ม คนในบริเวณนั้นก็ยังตกใจเลย ลองไปดูจังหวะนี้กันสักหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะพอจะได้ยินเสียงกรี๊ดดังอยู่นะ
คือน่าจะเป็นเสียงหลังจากที่ถล่มลง่มาแล้ว
ใช อาจจะเป็นที่อยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะคะเนี่ยแล้วสุดท้ายมันก็เป็นอย่างที่เราเห็นว่ามีคนบาดเจ็บมีคนเสียชีวิตนะ
ใช่ ครับ คือมันร่วงลงมาทั้งตัวเหล็กอะ แล้วก็ตัวแท่นปูนด้วยนะ
มันมาด้วยกันเลยใช่ไหมคะ
มาด้วยกันเพราะว่าตัวเหล็กเนี่ยมันคือตัวยกแท่นปูนไปวางประกอบแล้วก็เชื่อมต่อกันไง แต่ทีนี้จะด้วยเหตุผลอะไรเรื่องการรับน้ำหนักไม่ไหวหรือเปล่าอันนี้ต้องไปตรวจสอบกัน
ค่ะ แต่เขาก็คาดการณ์ว่าอย่างเงี้ยแหละคือหัวหน้าคนงานคุณศักดิ์เขาก็คาดการณ์ว่าอย่างเงี้ยลองฟังเสียงเขาดูนะคะ
น้องๆให้ฟังว่า เมื่อตอนที่มันจัดก้อนเสร็จแล้วครับ มัน เหมือนกับ ยังไงอะเหมือนกับรับน้ำหนัก ไม่ไหวหรือเปล่าไม่แน่ใจมันไม่ได้มีการสไลด์ตัวของก้อนหรืออะไรนะ
อืม แล้ว
มันมีแค่เสียงทีเดียวเลย
คือเสียงลั่นใช่ไหมฮะ
ก็คือมันถล่มลงมาเลย
อ๋อคือเสียงคือถล่มมาเลยก็คือ
เนี่ยค่ะอยากจะให้คุณผู้ชมนะคะดูแผนที่ของถนนพระราม2เพื่อที่จะได้เห็นว่าการก่อสร้างของเขาเนี่ยช่วงด้วยกันนะคะรับผิดชอบโดย3เจ้าแต่ละเจ้าก็จะมีแบ่งซอยย่อยสัญญาอีกนะคุณผู้ชมเห็นซ้ายสุดที่เป็นวังมะนาวใช่ไหมคะ
ครับ เดี๋ยวอันนี้เฉพาะทางยกระดับนะไอตัวยกระดับนะไม่ใช่ทางพื้นราบนะ
ใช่ ข้างบนนะวังมะนาวคือซ้ายสุดใช่ไหมคะเราจะนับจาก10ไป1
ครับ
เห็นไหมคะแล้วจุดเกิดเหตุคืออยู่ที่สัญญาที่1อันนี้แหละคุณผู้ชมถัดจากนั้นถึงจะเป็นความรับผิดชอบของหน่วยงานอื่นๆนะคะทางหลวงเนี่ยรับผิดชอบ2อันแล้วก็ บนสุดเลยสีฟ้าการทางพิเศษแห่งประเทศไทยก็ไปปลายทางนะคะในวงเงินเฉพาะสัญญาที่1เนี่ยคุณผู้ชมลองดูถัดไปนะคะสัญญาที่1 1,757 ล้านบาทเห็นไหมคะระยะทาง 2.179 กิโลเมตรเนี่ยแหละคือห่วงของสัญญาจุดที่เกิดเหตุก็อยู่ในนี้เนี่ยแหละค่ะ
ทำไมมันถึงต้องซอยสัญญาออกเป็น10สัญญาลักษณะนี้เดี๋ยวติดประเด็นนี้ไว้ก่อนมีข้อสังเกตจากอดีตสสที่เขาต้องผ่านเส้นทางนี้เป็นประจำนะ
ค่ะ เขาศึกษาถนนพระราม2แบบปรุโปร่งเลย
มัน มีผลในแง่ของการตรวจสอบติดตามหรือการเร่งก่อสร้างอะไรมากน้อยแค่ไหนที่ต้องซอยเป็น10สัญญาลักษณะนี้เนี่ยนะครับแต่มาดูท่านนายกกันก่อนท่านในระหว่างการไปประชุมครม.สัญจรที่เชียงใหม่ก็พูดถึงอุบัติเหตุครั้งนี้แล้วคุณสุริยะเนี่ยก็สั่งการเลยเดี๋ยวคุณสุริยะเดินทางกลับมาจากเชียงใหม่เพื่อจะไปดูที่จุดเกิดเหตุทันทีซึ่งช่วงค่ำที่ผ่านมาคุณสุริยะที่คุณทิติชยารายงานเมื่อสักครู่ก็อยู่ในจุดเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะครับแต่ก่อนหน้านี้คุณสุริยะให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าจริงๆกระทรวงคมนาคมตั้งเป้าหมายนะให้บริษัทผู้รับเหมาชั้นพิเศษถ้าคุณมีอุบัติเหตุทำให้เกิดผู้เสียชีวิตเนี่ยจะไปประสานกับกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังอาจจะต้องไม่ให้ผู้รับเหมากลับมารับงานเช่นอาจจะ2ปีนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
คือถ้าไม่มีมาตรการรุนแรงแบบนี้ผู้รับเหมาก็จะไม่สนใจดังนั้นต้องเด็ดขาดกับผู้รับเหมามากขึ้นลองฟังคุณสุริยะครับ
ถ้าปฏิบัติมีเรื่องความปลอดภัย ทำให้ อุบัติเหตุบ่อยทางกระทรวงคมนาคมนั้นมีการทำสมุดพกนะครับเพื่อตัดคะแนน นะครับแล้วเราก็ได้มีการประสานกับทางกรมบัญชีกลางเพื่อจะมีการลดชั้นผู้รับเหมาลงมานะครับคือปัจจุบันนี้ ผู้รับเหมาชั้นพิเศษเนี่ยนะครับ มีแต่ ปรับขึ้นแต่ว่าผลงานไม่ดีไม่มีปรับลงเลยซึ่งถ้านโยบายนี้ได้รับใช้แล้วนะครับ บริษัทผู้รับเหมา ที่ทำให้เกิดเหตุอันนี้นะครับจะถูกตัดสิทธิ์ไปเลยในการไม่ให้มาเข้ามารับงานอาจจะถึง2 ปีนะครับแล้วถ้าหลังจากนั้นถ้ามีการปรับปรุงจนดีขึ้นอาจจะ
เห็นไหมฟังดีๆนะถ้านโยบายนี้บังคับใช้
อืม
บริษัทนี้จะถูกแต่ตอนนี้มันยังไม่บังคับใช้ฉะนั้นจะไปบังคับย้อนหลัง
โอ้ ค่ะ
มันก็คงไม่ได้ทีนี้ก็ต้องไปดูว่า
เสียใจอะ
กรณีนี้ทางบริษัทจะรับผิดชอบอย่างไรมีส่วนกับอุบัติเหตุครั้งนี้มากน้อยขนาดไหน
อืม ก็จริงๆตั้งแต่คราวที่แล้วที่มีประเด็นพระราม 2อะก็พูดถึงเรื่องนี้มาแล้ว
ครับ แต่มันยังไม่เสร็จไอตัวระเบียบตัวนี้ที่จะมาลงโทษตัวผู้รับเหมาได้ก็เลยยังบังคับใช้ไม่ได้เนี่ยนะครับเอาละแต่ว่าในแง่คนสัญจรผ่านไปผ่านมาช่วงนี้ก็ต้องประชาสัมพันธ์ทางหลวงเขาขอให้เลี่ยงเลยนะครับดังต่อไปนี้นะขาเข้ากรุงเทพรถจากภาคใต้ให้ใช้ถนนเพชรเกษมเข้ากรุงเทพแทนรถจากจังหวัดสมุทรสงครามบางโทรัฐให้ใช้ทางหลวง375มุ่งหน้าเข้าอำเภอบ้านแพ้วไปออกนครปฐมไปถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าถนนบรมราชชนนีเข้ากรุงเทพรถจากมหาชัยสมุทรสาครให้ใช้ถนนเศรษฐกิจถนนพุทธสาครถนนพุทธมณฑลสาย4ถนนบรมราชชนนีเข้ากรุงเทพส่วนขาออกกรุงเทพครับใช้ถนนบรมราชชนนีเข้าถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าลงใต้รถจากต่างระดับบางขุนเทียนก็ใช้ถนนเลียบชายทะเลบางขุนเทียนเข้าตัวเมืองมหาชัยแล้วไปเข้าพระราม2มุ่งหน้าลงใต้ช่วงนี้ก็หลีกเลี่ยงเส้นทางที่เกิดอุบัติเหตุก่อนก็แล้วกัน
ก็ไม่เสร็จสักที ช้าไป อา อืม ใช่ค่ะพอมันกระทบไปหมดคนก็คิดว่ามันก็ต้องช้าไปอีกใช่ไหมที่จะทำให้มันแล้วเสร็จโดยเร็วก่อนหน้านี้คุณสุริยะเคยบอกว่ากลางปี68 ใช่ไหมคะล่าสุดพอมันเกิดเหตุก็มาบอกว่ามันก็คงต้องเลื่อนไปแต่สาเหตุที่แท้จริงมันมาตั้งแต่โควิดที่ทำให้ผู้รับเหมาเนี่ยสามารถที่จะขยายระยะเวลาได้เพราะมันต้องหยุดชะงักเพราะสถานการณ์โควิดนะคะแต่คุณสุริยะก็ยังบอกว่าก็จะพยายามอาจจะล่าช้าไปประมาณกันยายนไหมล่ะแต่ก็ยืนยันนะคะว่าถึงแม้ว่ามันเป็นเรื่องของสัญญาที่ขยายไปได้แต่ก็อยากจะให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้คุยกันได้ค่ะลองฟังดูค่ะ
ครับ
ผมเคยให้สัมภาษณ์และก็ยืนยันนะครับว่าพระราม2เนี่ยอยากให้เสร็จภายในเดือนมิถุนายน 68 ตอนหลังเนี่ยทางกรมบัญชีกลางนะครับมีสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นก็เลยกลายเป็นว่าทำให้ผู้รับเหมาเนี่ยสามารถ ต่อสัญญาไปได้บางสัญญานี้ต่อไปถึงสิ้นปีแต่กำลังขอความร่วมมือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับที่เบื้องต้นเนี่ยอาจจะ สักเดือน9นะครับคือที่ผมบอกคือทางผู้รับเหมาเนี่ยได้สิทธิ์เพราะเกิดโควิดนะครับ มันก็มีสิทธิ์ที่เขาจะได้รับการขยายสัญญาซึ่งในไม่ใช่เฉพาะ ผู้รับเหมาที่พระราม2ผู้รับเหมาทุกโครงการก็จะได้รับการ เลื่อน ระยะเวลาออกไปนะครับ ผมอยากให้เร็วอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้มันก็ต้อง เรื่องความปลอดภัยต่างๆครับ
คือก็หวังว่าเดือน 9 ปีหน้านะทางยกระดับที่ยาวไปถึงวังมะนาวเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
จะเสร็จสิ้นเพราะว่าถ้ายังไม่เสร็จ
เป็นของขวัญปีใหม่
ความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ
ไอ้เนี่ยแหละ
ใครจะเชื่อว่ามันจะไม่เกิดอีก
น่ากลัวสุดแล้วค่ะ
เพราะมันก็เลยเคยเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ค่ะ
ว่ากันต่อกับทางยกระดับพระราม2ที่มันถล่มลงมานะครับอยากจะคุยกับคนที่ใช้พื้นที่นี้เป็นประจำแล้วก็มีข้อสังเกตในฐานะอดีตสสเพราะก็ต้องตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะคุยกับคุณสุชาติอุตสาหะครับอดีตสส
ค่ะ ค่ะ
เพชรบุรีอยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับคุณสุชาติครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณวรวิทย์ คุณนรินทร์และท่านผู้ชมครับ
ครับปกติเข้ากรุงเทพก็ใช้เส้นนี้เป็นประจำใช่ไหมครับเวลาเข้ามาทำงาน
ใช่ครับ เพราะว่าเส้นพระราม2นี่ก็จะเป็นเส้นหลักที่เราต้องใช้เดินทาง
ค่ะ
เพราะระยะทางเนี่ย จะใกล้กว่าเส้น ราชบุรีนครปฐมกรุงเทพอยู่ประมาณสัก30
ครับ
กิโลฮะ
ต้องถามว่าใช้มากี่ปีแล้วคะ
โอ้ผมใช้เส้นนี้มา ถ้านับถึงวันนี้นี่ผมว่าตั้งแต่สมัยผมเรียนหนังสือเมื่อปี 26เนี่ยนะครับ ผมว่าร่วมๆเกือบ30 กว่าปีแล้วครับขณะนี้
ครับเอาล่ะไอตัวมหากาพย์ความเป็นพระราม2 7 8ชั่วโคตรอะไรก็ว่ากันไปก็เข้าใจนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยคุณสุชาติอัปเดตหน่อยการใช้ถนนพระราม2ณปัจจุบันนี้มันเป็นยังไงบ้างครับ
เออ
คือถนนพระราม2ขณะนี้หลังจากที่เกิดเรื่องครั้งหลังสุดเนี่ยนะฮะแล้วทางรัฐมนตรีก็เร่งรัดโดยท่านรัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยนะครับ ก็ มีมาตรการเร่งรัดผู้รับจ้างบอกว่าจะต้องเสร็จให้แล้วเสร็จภายในกลางปี 68 ก็คือประมาณเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งระยะทางที่มันเป็นปัญหาอยู่เวลานี้ก็คือช่วงเอกชัยบ้านแพ้วเนี่ย 16.4 กิโลเมตรนะครับ
อืม
เขาแบ่งเป็นทั้งหมด 10 ตอนเนี่ยวงเงิน 18,700 กว่าล้านเนี่ยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นปัญหาเยอะมากนะครับเนื่องจากการที่ซอยเป็น 10 ตอนเนี่ยมันตอนสั้นๆแค่ตอนละกิโลกว่าๆใช้ผู้รับเหมาถึง 10 บริษัท นะครับมันถึงเห็นผลงานขนาดนี้ว่าบางตอนเนี่ยล่าช้าตั้ง 37% แต่บางตอนเนี่ยล่าช้าแค่
อืม
3-5% อย่างเนี้ย มันจะเกิดความแตกต่างกันมากในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับ
อ๋อ มันหมายถึงมาตรฐานของแต่ละห้วงสัญญาด้วยใช่ไหมคะว่ามันก็จะไม่เท่ากันด้วย
คือผมเข้าใจว่าการแบ่งงานในครั้งนี้เนี่ย10 สัญญาเนี่ยวงเงินที่แบ่งงานทั้งหมดจะอยู่ประมาณสัญญาละ 1,700 ล้านถึง 1,900 ล้านโดยประมาณนะครับ
ครับ
แล้วระยะทางก็ไม่ค่อยต่างกันมากระยะทางก็ประมาณสักกิโลเศษๆทั้ง10 ตอนเนี่ยนะครับเพราะทั้งหมดจะมาใช้งบประมาณ 18,000 กว่าล้านนะครับ แต่ปัญหาที่เราจะเห็นเรื่อง
อืม
คุณภาพเรื่องมาตรฐานของผู้รับจ้างเราจะเห็นชัดจากอะไรครับจากเปอร์เซ็นต์การ ทำงาน
อืม
ที่ผมเรียนไปแล้วว่าบางบริษัทได้ล่าช้า 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ บางบริษัทล่าช้าประมาณสัก 3% 5% ก็มี
อืม
ด้วยความต่างขนาดนี้นะครับ คุณนรินทร์คุณวรวิทย์ลองคิดดูนะครับว่าเวลากลางคืนที่เขาบริหารทั้ง10
ค่ะ
สัญญาเนี่ย บริษัทไหนที่เปอร์เซ็นต์งานล่าช้าน้อยเนี่ยเขาก็ไม่ต้องเร่งรัดมากจนเกินไป
อา
ส่วนที่ล่าช้าเยอะๆ 30-40% เนี่ยตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มเป็นต้นไปจนถึง 05.00 น.อีกวันเนี่ยเราจะปิดถนนส่วนนี้ทั้งหมดเลยเหลือเลนแค่ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะข้างละ 1-2 เลนต้องบอกอย่างนี้นะครับ
อืม
นั่นหมายความว่าอะไรฮะหลัง 21 นาฬิกาไปแล้วเนี่ยพระราม2จะปิดพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยให้ผู้รับจ้างทำงานนะ ท่าน คุณนรินทร์เชื่อไหมครับว่า
ค่ะ
หลัง 21 นาฬิกาไปแล้วเนี่ยรถเนี่ยติดหนักกว่าตอนกลางวันอีกนะฮะ
อา
อืม
เพราะการบริหารจัดการเนี่ยไม่มีใครมาดูแลเลยต้องเรียนอย่างนี้แต่ละบริษัทก็ตั้ง barrier ตั้งกลวยยางอะไรต่างๆเนี่ย ตามหน้างานของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยรถที่ออกมาจากกรุงเทพเนี่ยขาลงผมขากลับเนี่ยผม ตรงแยกบ้านแพ้วเนี่ยเป็นปัญหามากที่สุดเลยนะครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าจาก2เลนเนี่ยถูกบีบเหลือเลนเดียวพอเข้าไปถึงตรงนั้นเนี่ยบางคืนเนี่ยนะครับกลับหลัง3 ทุ่มเนี่ยใช้เวลาร่วม2 ชั่วโมงถึงจะหลุดตรงนั้นไปได้ครับ
โอ้
โอ้โฮ
กลายเป็นว่ากลางคืนติดหนักกว่าแต่
ค่ะ อืม
กลางวัน
คือถ้าไม่เร่งทำกลางคืนเพราะกลางวันก็ทำไม่ได้อยู่แล้วไม่งั้นมันก็ติดวินาศสันตโลแต่เสียงเรียกร้องประชาชนก็บอกอยากจะให้มันเสร็จเร็วคุณสุชาติแล้วทีนี้จะแก้ปัญหาลองช่วยท่านรัฐมนตรีคิดหน่อยสิครับว่าจะเอายังไงดีครับถ้าอย่างนั้น
อืม ใช่
ผมอยากเรียน ผ่านทางรายการของเนชั่นนะครับไปถึงท่านรัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจว่า มันอาจจะต้องคิดกันใหม่นะครับว่าในเส้นทางซึ่งมีการจราจรคับคั่งอย่างนี้เนี่ย แล้วเราเอางานมาซอยเป็นตอนเล็กๆถึง10 ตอนเนี่ยนะครับอย่างที่ผมเรียนไปว่ามาตรฐานของผู้รับจ้าง ทั้งกำลังเงินทั้งกำลังคนอะไรต่างๆเนี่ยแล้วบางบริษัทเนี่ยไม่ได้รับงานที่นี่ที่เดียวไงครับ
อืม
มีงานไซต์อื่นอีกอะไรอีกนะครับความพร้อมของเครื่องมือก็ต่างกันมันถึงเห็นตัวเลขที่รายงานแต่ละครั้งว่าเปอร์เซ็นต์การล่าช้าเนี่ยมันต่างกันเยอะมากเนี่ยอันนี้แหละครับเป็นปัญหาใหญ่ซึ่งผมเชื่อว่าการบริหารจัดการเนี่ยทำได้ยากมาก
อืม
ทีนี้เหตุมันเกิดมาแล้วเพราะเราแบ่งเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ผมก็เห็นด้วยกับท่านรัฐมนตรีนะครับที่ท่านมีมาตรการมาว่า ถ้าจากนี้ไปเนี่ยเกิดเหตุอีกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะมีคนเสียชีวิตหรือบาดเจ็บเนี่ยจะขึ้นแบ็คลิสต์เนี่ยนะครับเป็นเวลา2 ปี 4 ปีอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าต้องมีมาตรการแล้ว ถ้าไม่มีเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายครับ
แต่นี่ที่ท่านรัฐมนตรีบอกท่านก็ยอมรับนะว่ากับเคสนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะเพราะว่าระเบียบมันยังไม่คลอดออกมานะครับคุณสุชาติครับคือที่พูดเนี่ยแค่ยกตัวอย่างนะว่าถ้ามีจะโดนแบบนี้แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะฮะ
อืม อืม อนาคต เออ
ก็ผมคิดว่าก็เป็นภาระหน้าที่ของกระทรวงแหละครับที่จะต้องเร่งรัดเพราะว่า
ต้องเร่งเลย
อืม
พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่มีใครมีความเชื่อมั่นในการที่เวลาขับรถผ่านถนนเส้นนี้เลยนะครับว่า
อืม
อนาคตข้างหน้าที่ผ่านไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็เหมือนต้
อืม
องมีความหวาดระแวงกันตลอดเวลาแหละครับเลนในเนี่ยก็ไม่มีใครอยาก
ครับ
ค่ะ
วิ่งนะครับที่ติดการก่อสร้างเพราะไม่รู้ว่าไอ้วัสดุข้างบนเนี่ยซึ่งมันมีการล่วงหล่นกันมาบ่อยครั้งเหลือเกินเนี่ย
อืม
มันจะมาเกิดโชคร้าย
เมื่อไหร่
กับรถคันไหนที่ผ่านไปอีกในครั้งต่อไปครับ
อา วัดใจ
เอ๊ะคุณสุชาติแต่ว่าข้างล่างอะครับถ้าวิ่งข้างล่างเนี่ยตอนนี้เรื่องการขยายถนนอะไรที่เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมเหลือแค่การก่อสร้างทางยกระดับซึ่งจะต้องปิดถนนด้านล่างบางระยะเวลาแต่ถ้าตัวถนนข้าง
อืม อืม
ไม่
ล่างนี่เสร็จหมดแล้วหรือเปล่าครับตอนนี้
ข้างล่างยังไม่เสร็จครับเพราะว่า
อ้าว
อ๋อ
อย่างบางรายบางบริษัทที่ผมเรียนไปเนี่ย
ค่ะ
ล่าช้า 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นั้นนั่นหมายความว่าพื้นราบก็ยังไม่เสร็จด้วย
โอ
อ๋อใช่เพราะมันต้องใช้พื้นที่ข้างล่างด้วย
้
ใช่ครับมันไม่ใช่ปัญหาเฉพาะยกระดับอย่างเดียวนะครับ
อืมๆ
อืม
แล้วอย่างที่ผมเรียนว่าถ้าเราขีดเส้นกันว่ากลางมิถุนา68ต้องเสร็จเนี่ย
ค่ะ
คุณววิทย์คุณนรินทร์ลองคิดดูนะครับว่าความล่าช้า 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ กับความล่าช้า 3-5% เนี่ย ต่อให้พวก 3-5% เนี่ยเสร็จกันไปสักครึ่งหนึ่งเนี่ย
อืม
อีกครึ่งหนึ่งที่ยังไม่เสร็จนะคำถามคือจะเปิดได้ยังไงฮะด้านบน
มันก็ติดอยู่ดี
อืม มัน
มันก็
เออ
ก็ส่งผลต่อกัน
เป็นไปไม่ได้
ค่ะ
อยู่ดี
เออๆ
อืมฉะนั้น
เฉพาะหน้าเนี่ยค่ะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันเกิดเหตุอันตรายขนาดนี้อีกเนี่ยถ้าในมุมของคุณสุชาติเนี่ยเรียกร้องอะไรไหมคะเอาเจ้าหน้าที่เข้าไปคุมไหมหรือว่าจะต้องประกาศมาตรการอย่างเช่นตรวจกันทุกคืนเลยดีไหมความปลอดภัยเนี่ย
คือมาตรการเนี่ยผมเรียนอย่างนี้นะครับผมเรียนไปแล้วว่าตั้งแต่เวลา 21.00 น.จนถึง 05.00 น.ของอีกวันหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นเวลาที่เราปิด พระราม2เนี่ยนะครับ ตลอดทั้งหมดเลยทั้ง10ตอนเนี่ยนะครับที่เป็นปัญหาอยู่เวลาเนี้ยซึ่งเกิดเหตุคือตอนที่1นะครับ
อืม
เราจะเหลือเลนรถวิ่งอยู่แค่ประมาณสัก 2 ถึง
ค่ะ
1เลนตรงที่บีบเนี่ยแต่ปัญหาอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า ช่วงกลางคืนเนี่ยคนทำงานเนี่ย คนส่วนใหญ่นะไม่ใช่คนไทยนะครับ เป็นต่างชาติทั้งนั้นเลยเป็นแรงงานพม่าบ้างอะไรบ้างเพราะฉะนั้นความรู้ความเข้าใจในการตั้ง
อืม
barrier ตั้งกลวยยางอะไรต่างๆพวกนี้
ค่ะ
ครับ
ลองคิดดูดิครับว่า10บริษัทเนี่ย ด้วยความที่ตอนมันสั้นมากช่วงละแค่กิโลกว่าๆเนี่ย
อืมอืม
การทำงานของ10ตอนน่ะการวินิจฉัยการดูหน้างานก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าเปอร์เซ็นต์งานของแต่ละบริษัทเนี่ย ก็เสร็จไม่เท่ากัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมเรียนอ่ะบริษัทไหนที่ล่าช้าหน่อยก็อาจจะกินพื้นที่ออกมาเยอะกว่าคนอื่นเขา
ครับ ครับ
มันก็จะเป็นปัญหาอย่างเงี้ยแล้วเวลากลางคืนเนี่ยผมไม่เคยเห็นว่าจะมีเจ้าหน้าที่ของที่ผู้รับผิดชอบนะครับในส่วนของภาครัฐเนี่ยเข้ามากำกับดูแลเลย
อืม
อืม
บางคืนเนี่ยผมเรียนตรงๆเลยคนใช้ถนนเส้นนี้นะครับบางครั้ง2 ชั่วโมงยังผ่านไปไม่ได้ ทุกคนก็ไปประชนยถากรรมเอาเองนะฮะว่า
คือผู้รับเหมาก็
ถ้าหลุดเข้าไปในนั้นแล้วเนี่ย
วางกรวย
มันถอยหลังก็ไม่ได้ก็จะต้องติดกันอยู่ในนั้น
ต่างคนต่างทำงานเลย
ใช่ครับ
อืม
กลายเป็นว่ากลางคืนติดหนักกว่าเดิมอาจจะต้องไปลองหาวิธีทบทวนกันไหมการซอยสัญญาหรือจริงๆมันก็คงจะไปแก้อะไรไม่ได้แหละแต่อย่างน้อยๆบรรเทาผลกระทบให้มันลดลงได้หรือไม่รวมถึงความปลอดภัยด้วยนะครับเอาละครับขอบคุณนะครับคุณสุชาติครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับข้อมูลค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
ถอดจากประสบการณ์
ครับ
ค่ะ
อดีตสสที่ใช้เส้นนี้เป็นประจำแล้วก็มีมุมมองในแง่ของการบริหารราชการด้วยว่าจะไปแก้เรื่องนี้ยังไงดี